สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะ จากช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง คลิปนี้นะคะ พี่ออมจะมา รีแอ็ค ทีเซอร์ ของหนัง The Batman The Batman เวอร์ชันนี้นะคะ กำกับโดย Matt Reeves แสดงโดย Robert Pattinson นะคะ ผู้กำกับได้คอนเฟิร์มออกมาแล้วว่าหนังเรื่องนี้จะไม่เกี่ยวข้องกับ ดี ซี อี ยู จะไม่เกี่ยวข้องกับ Wonder Woman Justice League นะคะ เป็นอะไรที่แยกออกมาเลย แล้วก็จะถ่ายทอดเรื่องราวของแบทแมนที่เริ่มเป็นแบทแมนได้แล้ว สอง ปีนะ คือมันไม่ใช่ Origin Story ของแบทแมนแล้ว แต่เราจะได้เห็น Origin Story ของพวกตัวร้ายเนอะ มีพวก Riddler นะคะ Penguin แล้วก็ Catwoman ด้วย พร้อมอย่างเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะคะ three two one โลโก้แดงเดือดมาเลยนะคะ เสียงดักเทป ไม่ชอบเลยเห็นแล้วอึดอัดแทนนะคะ
From your secret friend.
Underneath the bridge,
Who?
top has sprung a leak,
กอร์ดอน
and the animals I trapped
Haven't a clue.
all become my pet.
Let's play a game, just me and you. Any of this mean anything to you?
You're becoming quite a celebrity.
โอ้โห
Why is he writing to you?
แต่หน้าเหมาะเป็นลูกคนรวยนะคะ ซีน่า
If you are justice, please do not lie. What is the price for your blind eye?
The hell are you supposed to be?
ดิบอยู่นะ
I'm vengeance. Whoa! This guy's crazy.
โลโก้
You're a part of this too.
How am I part of it? You'll see.
โอ้โห ลุกได้อยู่เหมือนกันนะ ลุคเวนนะคะ แต่นึกว่าจะ พี่อมนึกว่าเขาจะให้ให้เน้นบรูซเวนในแง่มุมของเป็นแบบหนุ่มลูกคนรวยเจ้าสำอางนะคะ แต่อันนี้ดู ค่อนข้างดูกอธิกนิดนึงนะคะ ดิบๆมี ตาดำด้วยนะ ก็ดูใช้ได้นะคะ เราเราได้เห็นชุดด้วย แต่ชุดพี่อมคิดว่ามันจะแบบเป็น homemade มากกว่านี้ แต่อันนี้สองปีแล้วมันก็คงจะไม่ homemade เท่าไหร่ แต่พี่ออมดูแล้วมันเหมือนกับ ก็ถือว่า full on อยู่เหมือนกันนะ เขาเขียนไว้ด้วยนะว่าขณะนี้อยู่ระหว่างถ่ายทำนะคะ ในงาน ดี ซี Fandom ผู้กำกับเขาบอกว่าเขาถ่ายทำไปได้แล้วเนี่ย ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่าแบบยังไม่หวือหวามากมันต้องมีอีกนะคะ เขาอาจจะถ่ายทำมาได้แค่แบบเล็กน้อยนะ แต่พี่ออมอยากดูมาก ยิ่งมาบอกว่าเป็น year two นะคะ เพราะว่าพี่ออมเบื่อที่จะเห็นแบบมาธากับโทมัสเวนถูกฆ่าแล้วเราเห็นมันไม่รู้กี่รอบแล้ว ต้องมาดูว่า ดี ซี เนี่ยเขาจะมีความคิดสร้างสรรค์ยังไงมาเล่าเรื่องใช่ไหมเหมือนกับสไปเดอร์แมนที่บอกว่าไม่มีลุงเบนแล้วนะคะ ก็แบบเป็นมุมมองใหม่ๆ น่าสนใจมากเรื่องนี้นะคะ จะฉายในเดือนตุลาคมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็จะมาหลัง Suicide Squad นะคะ Suicide Squad ของเจมส์กันเนี่ยจะมาในช่วงสิงหา สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนกันแม่ ดี ซี ปล่อยมารัวๆเลยนะคะ ยังมี Justice League ที่พี่ออมยังไม่ได้ดูอีกนะ เดี๋ยวต้องขอไปดูก่อน ก็ทางบ้านคิดยังไงกับตัวอย่างของ The Batman นะคะ สามารถคอมเมนต์กันได้ด้านล่าง แล้วเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย